สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับทำอาหารเหลาพบกับผมเชฟซ่าท้าลุย อ่า สวัสดีครับวันนี้นะครับ เชฟซ่าท้าลุยมาพบกับท่านอีกครั้งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เราจะพาทำอาหารที่ถือว่าเป็นอาหารที่หากินยากนะครับแล้วก็ หลายคนคิดว่าค่อนข้างราคาก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ นั่นก็คือเราจะทำหูฉลามน้ำแดงในสไตล์โฮมเมดนะครับ ตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปนะครับเชฟซ่าท้าลุยนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ ในการทำรายการเพื่อสอนให้ทุกท่านทำอาหารนะครับทำอาหารไว้รับประทานเองหรือทำขาย เพื่อจำหน่ายนะครับเพื่อหารายได้ให้ครอบครัวท่านหรือทำกินเองนะครับเราจะเน้นย้ำว่าเราไม่หวงสูตรนะครับบอกท่านทุกอย่างที่เรารู้นะครับอ่ะอันดับแรกหูฉลามน้ำแดงนะครับมาดูวัตถุดิบของเราก่อนนะครับว่าวัตถุดิบในการทำหูฉลามเนี่ยมันมีอะไรบ้างไม่ยากครับง่ายๆครับหาซื้อไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหูฉลามนะครับผมเลือกแบบเป็นหูฉลามแบบสำหรับแช่แข็งนะฮะตัวนี้สำหรับ หูฉลามจัดเลี้ยงสำหรับทำโต๊ะจีนอะไรพวกนี้ก็จะแช่แข็งมาราคาก็จะย่อมเยารสชาติก็ไม่ขี้เหร่ นะครับตัวนี้ เนื้อปู นะครับเนื้อปูนี้หาซื้อง่ายฮะตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะครับหาซื้อง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยาก นี่ แชสซีไก่หรือโครงไก่นะครับโครงไก่ตัวนี้สำหรับทำน้ำสต๊อกนะครับ มาถึงตัวนี้นะครับเห็ดหอมนะครับ ถั่วงอกนะครับ ขิงนะครับ หัวไชเท้านะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงง่ายๆนะครับก็จะมี ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็ ซอสหอยนางรม พริกไทยเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถทำอาหารภัตตาคารรับประทานในบ้านหรือทำขายได้ ขั้นตอนต่อไปวิธีการทำน้ำสต๊อกและทำน้ำแดงทำยังไง อดใจรอสักครู่แล้วตามผมมาครับ ก็ขั้นตอนนะครับขั้นตอนการทำน้ำสต๊อกนะฮะอันดับแรกก็ เตรียมน้ำสะอาดนะฮะเพื่อทำน้ำสต๊อกนะครับแล้วก็เห็ดหอมนี่แช่ไว้ก่อน หลังจากได้น้ำสะอาดแล้วนะครับเราเอาน้ำสะอาดนะนะฮะนี่มาดูแล้วก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมน้ำสต๊อกนะครับน้ำสต๊อกโครงไก่นะครับ อันดับแรกน้ำยังไม่เดือดนะฮะใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ขิงนะฮะ ใส่ขิงลงไปใส่ขิงลงไปขิงหั่นและใส่ลงไป นะครับหัวไชเท้านะฮะใส่ลงไปนะครับ โอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านนะครับ หลังจากนั้นก็ รอให้น้ำเดือดนะครับแล้วเราค่อยใส่ โครงไก่ลงไปนะครับเพื่อให้ได้น้ำสต๊อกที่เข้มข้น ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวตามมาอีกทีครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับ ให้เตรียม ซี่โครงไก่ที่เตรียมไว้นะครับ นี่น้ำเดือดแล้วนะฮะ เติมนี่ลงไปก่อนนะครับเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมที่แช่น้ำไว้นะครับเพื่อให้น้ำสต๊อกเนี่ยมีรสชาติของเห็ดหอมแล้วก็ความหอมขึ้นมานะครับ หลังจากนั้น เราก็เอา โครงไก่ที่เราเตรียมไว้นี่นะฮะ นี่ใส่ลงไปเลยนะฮะ สงสัยหม้อจะเล็กเกินไป ลองใส่ดูซิใส่ได้ไหมอาจจะล้นนิดนึงนะฮะ โอเคเดี๋ยวค่อยตักน้ำออก นะครับ ทีนี้ระหว่างที่เรา กำลังอรอให้น้ำสต๊อกของเราเดือดเพื่อที่จะทำน้ำแดงนะครับ เราก็มาเตรียมหูฉลาม ที่เรามีนะฮะ หูฉลามเนี่ยเขาจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีกลิ่นแบบมีกลิ่นสาบนิดๆนะฮะเราจะก่อนที่เราจะเอาไปทำประกอบอาหารเนี่ยเราก็ควรเอาเขาออกมานะฮะใส่ไว้นะฮะ แล้วก็ ไปลวกนะฮะ เราก็จะเอาไปลวกในน้ำน้ำขิงนะฮะ นี่ฮะ แค่ลวกๆนะฮะไม่ต้องต้มนะฮะถ้าต้มมาเดี๋ยวก็จะเปื่อยเดี๋ยวตัวหูฉลามจะเปื่อยนะฮะ ก็เอาขิงใส่หม้อนะครับแล้วก็ไปตั้งไฟเมื่อน้ำเดือดแล้วเนี่ยก็เราเอาหูฉลามตัวเนี้ยลงไปต้มเพื่อ ให้กลิ่นคาวกลิ่นเฉพาะตัวของเขาออก วิธีการทำเป็นยังไงตามดูครับ ตอนนี้น้ำ น้ำเดือดแล้วนะฮะน้ำที่เราต้มขิงไว้เดือดแล้ว หลังจากนั้นให้เรา นำหูฉลามนะครับที่เราเลือกออกมาแล้วนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะฮะ ปึ๊บ ค่อยๆใส่ลงไป อันนี้ก็ได้ประมาณสักสองสามชาม นะฮะ ลวกแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีก็พอนะครับหลังจากห้านาทีแล้วก็มายกขึ้นทำให้เย็นนะครับเพื่อที่เอาเตรียมลงไปในน้ำสต๊อกต่อไป หลังจากที่เราได้น้ำสต๊อกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำสต๊อก มาใส่ ในหม้อหุงทำกินทีละชามนะครับ แล้ว เติมเครื่องปรุงอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วออกมาแล้วหูฉลามจะเป็นหน้าตายังไงหูฉลามน้ำแดงสูตรโฮมเมดสไตล์ทำกินที่บ้านสไตล์ทำขายง่ายของเราจะออกมายังไง โปรดติดตามชมครับ โอเคมาถึงขั้นตอนนี้นะฮะอันนี้คือชามแรกของเรานะครับ ชามแรกของเราน้ำเดือดแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วทำยังไงบ้างครับ อ่าอันดับแรกนะครับ อันนี้คือน้ำสต๊อกที่เดือดแล้วนะฮะ เติมเนื้อปูลงไปนะฮะ เนื้อปูที่เราเตรียมไว้นะฮะ ใส่อย่ายั้งฮะอันนี้ทำกินเองอ่าโอเคใส่สัก ผมจะว่างไงดีอ่ะสักสองหยิบแล้วกันนะฮะ มาสามหยิบก็ได้อะแถมแถม ขั้นตอนต่อไป นี่ ราชันดำ เห็ดหอมนะครับเห็ดหอมที่เราต้มแล้วหั่นแล้วนะครับใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปรอน้ำเดือดนะครับ ฟืบ เดือดแล้ว นะครับ เดือดแล้วฮะ นี่ฮะ นี่หูฉลามที่เราต้มน้ำขิงออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป รู้สึกร้อนๆนะฮะยังอุ่นๆอยู่นะฮะ ใช้ทัพพีตักเข้าไปปึ๊บ อันนี้จะได้ประมาณหนึ่งชาม ใส่เข้าไปแล้ว นะครับ รอน้ำเดือดนิดนึงเร่งไฟซะเลยกลัวไม่เดือดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ ตามชอบนะครับ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ตามชอบเช่นนะครับ นี่ เข้าไปประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซอสหอยนางรมนะฮะใส่เข้าไป ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะใส่เข้าไป ซอสปรุงรส นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันใส่เข้าไปนะฮะน้ำ ของหูฉลามตอนนี้เดือดแล้วนะครับ นี่สิ่งที่สำคัญขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนจะเสิร์ฟใส่ชามนะครับ แป้งข้าวโพดฮะละลายกับน้ำนะครับ เพื่อให้ทำให้ น้ำแดงนี่เหนียว ใส่ไปแล้วครับปื๊ดนี่ ใส่ประมาณครึ่งนึงนะครับ อ่าใส่หมดเลยก็ได้ ก็มาถึงขั้นตอนในการตักเสิร์ฟแล้วนะครับ อ่าหน้าตาหูฉลามของเรานะครับ ตักนะครับ ก็ได้ประมาณ สองถ้วยเล็กนะฮะ ใส่นะครับ นี่เลย ถั่วงอกนะฮะ ใส่ถั่วงอกเข้าไปนะครับ ใส่ถั่วงอกเข้าไป ใส่ผักชีเข้าไป นะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูหูฉลามน้ำแดงของเรานะครับตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับยังไงนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชอบรายการของเรานะครับอย่าลืมนะครับขอร้องเลยนะฮะถือว่าขอร้องเลยนะฮะโปรดกดติดตามนะฮะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชฟซ่าท้าลุยต่อไปวันนี้นะครับเชฟซ่าท้าลุยนะครับอาอาหารพร้อมแล้วนะครับจะขอไปลุยกับเมนูหูฉลามน้ำแดงต่อไปขอบคุณที่กดติดตามอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้ว อี พี ต่อไปจะมีอะไรดีๆมาให้พวกเราติดตามชม